มีคนขับรถให้เลย ไม่ต้องมีสบายมากเลย สบายมากคือแข็งแรงถูกไหมครับ คุณก็แข็งแรงด้วย โอเคสนุกด้วยเหมือนกันครับผมสำคัญเลยอายุเยอะแล้วนะครับจะต้องเลือกไปทานสิ่งที่มีประโยชน์เข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่างที่ท่านบอกนะครับลงทุนเพื่อสุขภาพ จะว่าไปนะครับถั่งเช่าเนี่ยสามารถช่วยเรื่องสุขภาพได้
โพลีแซคคาไรด์แล้วก็เบต้ากลูแคนครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยในเรื่องของการบำรุงโลหิต และก็ปรับสมดุลในร่างกาย ยังผลให้ลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ ลดความดันโลหิตนะครับ หลับสบายตื่นสดชื่น ป้องกันโรคภูมิแพ้หอบหืดไซนัสอักเสบนะครับบำรุงอวัยวะภายในอย่าง อัมพาตแล้วก็ช่วยเสริมความจำบำรุงกระดูก ครับถั่งเช่ายังมีสารต้านอนุมูล และก็ยังมีวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดด้วย นะครับทำให้อาจจะมีสารพิษปนเปื้อนแล้วก็เพิ่มภาระแก่อวัยวะภายในนะครับไปในการย่อยและก็ดูดซึมนะครับ ปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่าสเปรย์ไดทำให้สามารถสกัดสารได้โมเลกุลเล็กลงนะครับ ไม่เพิ่มภาระแก่อวัยวะภายใน ร่างกายก็ดูดซึมได้ดีกว่าเดิมนะครับ ไม่ต้องลงทุนระบบย่อยอาหารที่ทำงานหนักก็จะสดชื่นกระฉับกระเฉงมากขึ้นถั่งเช่าแต่ละสายพันธุ์มีจุดเด่นและก็ข้อดีต่างกันนะครับ ในการเลือกรับประทานถั่งเช่าควรจะเลือกถั่งเช่าที่ไม่มีสารตกค้างนะครับ มีมาตรฐานรองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี หรือ เอช เอ ซี ซี พี นะครับ ซึ่งจะทำให้มีความปลอดภัยสูง ปริมาณที่รับประทานต่อวันไม่ควรเกิน
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่ผมกาย เจ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาดูอัปเดตใหม่นะครับอย่างแรกเลยก็คือชุดที่กูกำลังใส่อยู่ตอนนี้ เป็นชุดที่
เสมอนะครับ ใครที่มียารับประทานประจำ
<laughs> ความจริงผมทำคลิปรีวิว
ด้วยนะครับ อาหารเสริม
เซิร์ฟเปิดแล้ว
ประสิทธิ
แต่ว่า
อาหารเสริมขึ้น
ไฟล์พัง
กายแต่ละบุคคล
อัดคลิปไม่ได้จบข่าว
ถ้าใครที่มียารักษาโรคประจำตัวอยู่ต้องรับประทาน
<laughs> เราจะไปดูอัปเดตนะครับผม อัปเดตอย่างแรกเลยชุดนี้ แล้วก็ วันนี้นะครับผม มันมาตอนเที่ยงคืนเลยนะ
บาทหากโทรสั่งซื้อ
นี่ครับผม skin เอ ดับเบิลยู อันใหม่นะครับผมได้แบบ นะสีทอง
เท่านั้น สั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่ม
เนี่ยครับ แล้วก็นี่ครับผม สุ่มไปหนึ่งครั้งได้แต่ทำไมถึงเลขนำโชคยี่สิบ
เช่าเขาเนี่ย
ผมสุ่มหาตัวละคร
ใช่แล้ว
คือผมขาดตัวละครอยู่สองตัวไงและแม่งสุ่มไม่ได้เลยแม่งโคตรเซ็งเลยโอ้โห
เช่าเนี่ยที่มีธรรมชาติ
แบบมันลอยย่อก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม
เช่าภูฏานเนี่ย
โอเค ต่อไป กิจกรรมใหม่กิจกรรมเก็บโทเค็นนะครับผมนี่เลย
กิโลแพงมาก
เก็บโทเค็นแล้วก็เอามาแลกของต่างๆได้นะครับผมแลกชุดตัวผู้หญิงแบบทั้งเซตอะทั้งเซตใช้ประมาณสี่สิบนะครับผม
เอส โอ เอ็ม คอดี้นะครับก็มีสารสกัดถั่งเช่า
เนี่ย หาได้แล้ว
ชนิดบดผงถึง สามพันมิลลิกรัม
วันที่สามถึงสิบสามนะครับผมห่วงยางสีเขียวนะสามารถหาได้จากปราสาททรายที่มันจะ drop ใน map นะมันจะมีเป็นปราสาททรายอยู่บนปูนอยู่บนดินอะไรแบบนี้เลยเกมมันไม่สมจริง
ผ่านขั้นตอนการผลิตอย่างปลอดภัยด้วย
ห่วงยางสีชมพูต้องหาวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบห้านะครับผมมันจะ drop ตาม map เลยนะเหมือนกิจกรรมปกติครับผม
ทานง่าย
อันนี้ก็ loading เข้าไป
นอกจากครอบครัวผมจะทาน
โอเค
คอดี้แล้วนะครับยังมีท่านอื่นทาน
มีอะไรอีกไหมเอ่ยแล้วก็เผื่อทุกคนสังเกตนะครับผม ทุกคนเห็นใต้โกผมไหม
ชำนาญ
มันจะมีอะไรวิบวับวิบวับอยู่ใช่ไหม
เยี่ยมลูกค้า
ลองกดดู
รถไปถึงเบตงกลับเข้าบริษัทก็ประชุมกับผู้จัดการ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่านี่กิจกรรมอะไรนะ
น้องหามส่งโรงพยาบาลหมอตรวจก็มีความดันไปร้อยแปดสิบเส้นเลือด
อ่าลองดูหน่อย อ๋อ
เดือนครับ
เธอดู ดูดูดู
ให้กิน
กิจกรรม
ก็สดใส
เพชรกูเหลืออยู่ร้อยกว่าเพชรเองมึงจะให้กูเสียอยู่อีกฮะ
หลับได้ดีขึ้นมันก็สดชื่นขึ้นครับ
ก็สำหรับชุดซีซั่นนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บขั้นก่อนขาดแค่ขั้นเดียว จะมารีวิวไอ้ตัวผมโอ้ยค้างไอ้สุด เออนี่ไง
พิเศษลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ซื้อให้ท่านแรกรับเพิ่มฟรี
โอเคแล้วก็เขาบอกว่าอะไรนะมีการอัปเดตใช่ไหมอัปเดตสมฟรีสไตล์
บาทเท่านั้น
ไปไปปั้นคนกันดีกว่า
โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์
โอ้
สี่หรือช่องทางไลน์ที่ แอท อาร์ เอส มอลล์ ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง มีตัวช่วยดีๆก็เหมือนมีลูกดีๆแบบนี้นะครับลงทุนเรื่องสุขภาพหลักสิบดีกว่าเสียค่ารักษาเป็นล้านนะครับ เรื่องสุขภาพนั้นสำคัญนะครับให้ เอส โอ เอ็ม คอดี้ ทิเบตแอนด์ภูฏานเป็นตัวช่วยที่ดีในการเสริมคุณภาพชีวิตครับอย่างไรก็ตามนะครับสุขภาพที่แข็งแรงนั้นเกิดขึ้นได้จากการทานอาหารให้ครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าลืมนะครับว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยาครับ ยา
โอเคแล้วเข้ามาในแมปกันเป็นที่เรียบร้อย สังเกตนะครับผมตอนเข้ามาในแมปนะครับผมมันจะได้ยินเสียงรถเกียนการเลยนะครับผมเพราะว่า เขาได้อัปเดตโซนสนามแข่งมานั่นเอง และนี่ก็คือจุดซ้อมยิงนะครับผมมีอะไรปรับใหม่เพียบเลยนะ นี่สามารถสามารถมานอนได้ด้วยนะแม่งดูดูชื่อปุ่มปุ่มบอกปุ่มบอกนั่งแต่พอกดไปนอนกวนตีน อัปเดตปืนใหม่นะครับผมก็มีปืน Barrett นะครับผม ส่วนในปืนโล่เนี่ยมันก็ไม่รู้อยู่ ไอ้นี่นะหน้าไหนเออไม่ไม่รู้มันจะมากิจกรรมอะไร แล้วก็มีการปรับของแต่งวีดเอของแต่งคานเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ในโซเฟียตายนะเอ้ยใน map ต่อสู้อะ map แบบนู้นน่ะแบบนู้นน่ะ มี ice wall แล้วนะครับผมที่เราปรับใหม่ อาจจะลอง warp ไปดูคนหน่อย ฮัลโหล โอ้อะไรวะไม่เหลือรถมอเตอร์ไซค์เลยเอ้ยนี่ไงเหลือ เหลือขึ้นมอเตอร์ไซค์แป๊บ จังหวะ skin ไอ้ออกไป ยู what what the fuck เฮ้ยเธอไปเธอไปนี่รถกู โอ้อะไรวะกูต้องอ้อมดิ เย่มาเดี๋ยวเรามาดู skin รถกันนะผมภาพผมทำไปที่สวยผมไม่ได้แบบสุด ถ้าถ้าปรับสุดหรือว่าปรับปานกลางมันจะแหลกผมผมไม่ชอบอ่ะมันแหลกๆผมไม่ชอบอ่ะ นี่ออก skin รถประจำซีซั่นนี้นะครับผม ตัวเดียวนุ่ม ดูดิมอเตอร์ไซค์ทำได้ป่ะอุ้ยมอเตอร์ไซค์ทำไม่ได้ความเร็วไม่ถึง ถ้าเป็นพวกรถสปอร์ตทำได้นะครับผม คือกระโดดขึ้นตรงแท่นนะใช่ไหมแล้วข้ามไปอีกอันหนึ่งก็ได้เลยโคตรเฟี้ยวอ่ะ มากูขับรถรีวิวอย่างนี้แม่งเลย เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ เย็ดเฮ เย็ดเฮ ว้าว ว้าวเกือบไปเลย โอ้โห เย็ดเฮ เย็ดเฮกูหนีเลย มาช่วงหาแต่บักต่อ อ่าลงกูติดไม่น่าไม่ไม่ไม่น่าเล่นเลย โอเคเราไปโซนต่อสู้กันดีกว่าครับผม มาเราเราเอาปืน Barrett ไปเล่นหน่อยดีกว่า Barrett ก็ใส่ได้แค่อย่างเดียวนะครับผมก็คือ muzzle นะครับผมใส่ได้แค่อย่างเดียวนะ อย่าไม่จำเป็นอย่าไม่จำเป็น นี่ครับผมช่องท่าทางเพิ่มเป็นแปดช่องแล้วนะ เพราะไอ้เชี่ยแม่ง โหโหกากระดานดีเลยนะ ผมค้างโอ้โอ้ เฉย เกินเกินขาขา กระตุกผมขอโทษด้วยนะครับผม ไอสัตว์เอ้ยกูเพิ่งส่งโคบาแม่งตายซะแล้ว ผมโหดเกิน กดตัดสโคบไม่ได้เว้ย โอ้โห โอ้โหปืนปืนผมแม่งโคตรจะได้เปรียบเลยระยะใกล้ๆเนี่ย โอ๊ย เดินจอไม่ไป เฮ้ย ทำไมกูกดเปลี่ยนปืนแล้วมันไม่เปลี่ยนให้กูวะ โอ้กูตายเลย เราเลิกไร้สาระกันดีกว่า นี่เรามาเอาไอวอลครับผม พ่อมึง ตายเหรอ พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย พ่อมึงตายอ๋อไอ้สัส อ่าไม่ สัญญาณแบตขึ้น <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงใจเย็นเฮ้ย เนี่ยกูกดเปลี่ยนปืนไม่ไป อ่ะ มันเป็นอะไรวะเฮ้ยเกมมึงเป็นอะไรวะกดเปลี่ยนปืนแล้วไม่ไม่ยอมเปลี่ยนให้กูเนี่ยมึงเป็นห้าเลยเนี่ยเออไอสัตว์
แปลงเป็นอาหารหรือที่ในแต่ละวัน
กูเดือดแล้วนะกูเดือดแล้วนะไอสัตว์กูเดือดแล้วนะ กดเปลี่ยนปืนไม่ไปเหรอ
ไปทำเป็น
หืม
เบอร์เกอร์นั่นเอง
หืม ชอบไปเดียนเอาจริงใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวเดียนจัดให้ ผมจะไม่เล่นซองครัวนะซองครัวมันกลายเป็นปืนกะโหลกกะลาแล้ว ไปเล่นมันดีกว่า จะได้รู้การ nerf ของมันว่าตอนนี้ซองควงเป็นยังไงหลังจากที่มันโดน nerf มาแล้วนะครับผม แผ่นนี้มันโดน nerf นะอืม
ได้เลยนะคะ
เห็นบอกว่าอะไรนะลด damage นิดนึงลดระยะนิดนึง
จากนำน้ำมันหอมไปผสมกับแป้งหัวหอม
ก็กลับมาแล้ว
ทอด
ก็กลับมาแล้ว เปิดมาก็ double หัว
นอกจากนี้ยังมีเมนูสำหรับคนชอบ
จอผมไม่ลื่นเลยวะ นี่
งูเห่าใน
นี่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  นี่คือผลของการเอา ice wall เข้ามาในเกมนะครับผม มันก็จะแบบเนี้ยแหละมันก็จะอย่างเงี้ยแหละมันมันจะมีคนตั้ง ice wall เกรียนๆแบบเนี้ยทุกคน นิวตีนวัยรุ่นมาเลยจะโดนสัก ติดลิขสิทธิ์เรียบร้อยครับผม แล้วกูต่อให้เลยเดี๋ยวกูแลกกันเดี๋ยวกูต่อให้ โอ้ด้านหลัง ใจเย็นโอ้ย มันลุมผมทุกคนมันลุมผม หัวกลับมาแล้วพร้อมที่จะตายหรือยัง เอาค้างโอ้ยโอ้ยจอหมุน ผมปรับปุ่มยังไม่ชินเลยโอ้ โอ้ไม่ว้าโดนโดนดักหน้า ไอ้วอลมันเหลือ ไอ้วอลมันเหลือ อ้าไม่ เกมเขาลดอัตราการยิงด้วยป่าวะถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจ อัตราการยิงเนี่ยไม่แน่ใจ
แล้วเนื่องจากบัณฑิตในประเทศเนปาลเอง
อย่ามาทำอะไรตรงนี้แม่สาวน้อยไอวอลนี่ของพี่ ไอวอลอ้าไม่ จะโดนตุ๋ย ดอกเดียว ดอกเดียว การพันกันน่ะรู้จักเปล่าฮะ การพันกันน่ะรู้จักไหมฮะ โอ้ ปะจะปะป้า แตก วิ่งอยู่ก็หัวแตกได้ ป้าโดนสามดิสเลยทุกคนอุ้ยสีขาวคลิปติดเหลือง สวย คลิปติดเหลือง เขาลด damage แต่ปืนผมก็ไม่คิดว่ามัน damage แรง ฆ่าคือการตาย ไม่หมายถึงมึงฆ่ากันตายไม่หมายถึงกูตาย โอ้ยิงตามแทบไม่ทันเลยอ่ะยิงตามแทบไม่ทันเลยยังเขาไม่ เฮ้ย อะไรคิดว่า ก็ยุงกัดปะโถเอ้ย เหี้ยอะไรกับมันวะมึงเป็นผีเหรอมึงนอนลอยฟ้าได้ไง ถึงโดด ยิงไม่โดนเลย ก็ ขอขอคิวขอคิว ด้วยหัวตัวหนึ่งดิ
ถึงในบ้านเราอีกด้วย
เกมไม่ล็อกเป้าครับเกมไม่ล็อกเป้าครับฮัลโหลเกม แอดมิน แอดมินโอเค บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ที่แท้ก็ทานกับแป้งท้องถิ่น จัปาตี โดยใส่และเครื่องปรุงลงไปแบบนี้